วันที่25นะครับปัดนี้วันที่25เดือนพฤศจิกาปี2567เป็นวันที่6ที่ข้าพเจ้านายสุทธิคงเรือนอินขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปร,ะริศและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอารียบูชาแด่คูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสติจดจอ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งนะครับชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กะวาเรสุอัตราคด ฉันตุเทวตาสัทธม,มังมุนิราคัสส,สุนันตุสักขโมขังสัทเคกาเมจรูเปคิริสิขราตะเต,ะต,ะตะจันตริเขวิมาเนทีเปรักเถจะคาเมตรุวะนะหะหะเนเคหะวัตุมหิเขเพภมมา ชายันตุเทวาสาลถะละวิสัเมยักขคันทะนาคาติดทันตาสันติเกยังมูนิวะระวะจะนังสาธะโวเมสุนันตุธรรมัสะวานาการโออยามพันตาธรมมัสะวานรการโออยามพพันตาธรมมส สวนณะกาโรอายัมพะพันตาบทสวสดที่สองนะครับ <c oughs> บทสวสดนมัสก,การพระพุทธเจ้านามโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวสดที่สามนะครับ สวดไตรสารนคมนะครับพุทธังสารนาง ami, ังกชามิธรรมังสารนาง ami, ังกชามิสังฆังสารนังกชามิทุติยัมปีพุทธังสารนังกชามิทุติยัมปีธรรมังสารนังกชามิทุติยัมปีสังฆัง,งสารนังกชามิทุติยามปีพุทธังสารนังกชามิ ตัติยามปิพุทธังสระนางัจฉามิตัติยามปิธรรมังสระนางัจฉามิตัติยามปิสังฆังสระนางัจฉามิบทส่วนที่สี่นะครับบทสวดัจักริยาคาถานะครับอัตถิมีสระนางอัญญงพุทโธมีสระนางวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติมีโหรุสัปปทานัตถิมีสระนางอัญญงธรรมโมมีสระนางวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติมีโหรุสัปปทา นัททิเมสาน,นังอัญญังสังโฆเมสราน,นังวรังเอเตนะสัจวัชเนะโสทิเมโหอทุสัะพตาปฏิห้านะครับมหาสมัยสุดเอวัมเมสุตังเอกังสามัยยงภควาสักเกสุวิหาราติกาปิระวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัจจมัมเตหิ พิกุสเตหิสัพเพเหวะอารหันเตหิทสหัสสหิจาโรโกะธาตุหิเทวตาเยปุเยเนาสันนิปต,ติตาโหติภักควันตาทัสสายะพิกุสังคัญจะอาตะโขจตุน,นังสุทธาว,วาสกายิกานังเทวานังเอตตะทหสะอายังโขภักขวา สัเกสุวิหระรติกปิราวัตถุสมิงมหาวเนมมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปันปัญจะมัเตหิภิกขุสเตหิสัพเเหิวะอารหันเตหิทัสสหิจโรกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปะตะต,ะตาหุนติพักขวันตัง ฐันสา,านายะภิกขุสังคันจะยันนูนะมยามปีเอนะพควาเตนุปะสังกะเมยามะปุสังกะมิตวาพควาโตันติเกปัญจักกะคาถาภาเสยามาติอะทโคตาเทวตาเสยอาทาปินามะพระวาปุริโสสัมมิตชิตัง วาหังปาสารายะภาสาริตังวาอาหังสัสมมิชเยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุทเทวสุอันตราหิตาภคะวโตอุระโตต,ตาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทวตาเอกะ เอกะมตังอัฏฐานสุเอกะมตังทิตาโคเอกเทวตาพควะโตสันติเกอิมังคัคังอคาสีมหาสมโยปาวะนัสมิงเทวากายาสัมมาคาตาอคะอคะตัมหะอิมังธรรมะสม,มัยัง ขิตาเยวาอาป,ปาราชิตาสังคันติอาโคอ,อป,ปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทะหาสุงจันจิตังอัตโนอุชุกะมากังสุสารถีวะเนตานิขะเตาวาอินทลียานิรักขันติปันทิตาติ อาทาโคอ,อป,ปาราเทวตาภาวะวโตสันติเกอีมังคังอภาสิเ์เฉตาวะคีรังเฉตวาวะปาริหังอินทะคีรังโอหัจ,จะมะเนชาเตระเตจารันติสุชาวิมลาจากุมาตาจากุมาตาสุทันตาสุสูนาคติอาทะโคอ,อป,ปาราเทวตาพะขาวโต สันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกติพุทธังสานังขาตาเสนาเตคม,มิตสันติอป,ปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรนสันติตีอัตะโขอภะภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขวเว ทสสุโรกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาหติขะตตะัทาขัังทัศนายะพิกขุสังคันจะเยปิเตพิกเวอาเฮสุงอติตมันทะมัชานังอาหาอาะอรหันโตสัมมาสัมพุทธา <c oughs> เตสัมปิพควันตานังเอตตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยทาสศยทาปิไมหังเอตตะระหิเยปิเตพิกเวภาวิสันติอันนาะตะมาธานังอะระหันโตสาม,มาสัมพุทธัสะเตสัมปิพคกวันตานังเอตตะปะระ มาเยวะเทวตสันนิปฏิตาภาวิสันติสยยาสยาทาปิไม่หังเอตาระหิอาทิกขิสมาอาทิกขิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิจิตติสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทสลิสามิ พิฆเวทเทวกายนันนามานิตังสุนาทะสาธุการมานาสิกาโลทะฮาลิศามิติเอวมัมหันเตติโขเตภิกขุหักขวโตปัจจโสสงหักขวาเอตัทโวจะสิโรกะมานุกัชามิยธาพุม,มาตาัสสิตา เอสิตาคิริกาพังปะหิตตตาสมาหิตาอุทูสีหาวะส,สันสันลีนาโรมหังภาโรมหังสาพิสัมพุนโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิรา โยปจจะสตอยตวา์วันิกัปิระวัฏเวตโตอยยัมอามันตติสัทธาสาวเกศาเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณาธะพิกโบเตจะอาตปะมะกะุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปา ตุระหูยานังอามาณุสานะทัสนังอัปเพเกสะตระมัตทักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสนานะมัตดสุขอัปเพเ,เกน,นตะมัตทังทักขุง พิสาสภาพุทธาอหุงตันจะสภังอภิญญายะวะคิตวานะจักุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกศาสนิสาสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทะพิกาโวเยโวหังกิตตะิสสามิคิราหิอนุปปะโสสัตสหัสสาวยักขาหุมากะปิ ะวถวาอิทธิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยสัินมทามนาอภิกรรมวิภุนังสามิติงวนังสาสะหัสาเหมะกตายักานารัตตวันนิโนอิทิมันโตสุติวันโตวันนวันโตยสนมทามนาอภิกรรมุิคุนังสามิติงวนังสาตาคีราติสหัสายักานารัต ตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันหนาวันโตยัสสัตติโนโมทามานะอภิกามุงพิคุณังสมิติมวังอิจเจเตโสระสะหัสสะสะหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันหนาวันโตยัสสัตติโนโมทามานะอภิกามุงพิคุณังสมิติมวังเวสามิตาวันจะสตายักขานานัตตะวันนิโน อิต,ติมันโตชุติมันโตวันนนโตยัสสินโนมทามานาอาภิกรรมุทิมังสัม,มิติงวันังุมพิโรล,ลาชะคิโกเวปุลรักษะวนินิเวสนังพิโยนังสตตสหัส,สังยักานังปิยูระผุปาสติกุมกุมพิโรล,ลาชะคะฮิโก โสปาคะสามีติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตร,รัตโทปะสาสติคันทับพานังอธิปติมหาราชาทัสัิิโสปุตตาปิตัสสะพหาหวอินทาน,นามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสะติโนโมทามนานะอภิกระโมพิคนังสมีติงวนันังทักขิ นันจะที่สั่งราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสิโสขุตตาปีตัสสะพะหาหโววินทานามามหาพลาอิทธิมันโตสติมันโตว,นวันนาันโตยัสัสิโนโมทามานะอภิกรรม,มุุนังสัมมิติงวนังปันชิมัชะปันชิมัจชะที่สั่งราชาพิกรูปะโคปะสาสติ นาคานังอาิปติมหาราชายสา,าสิโสปุตตาปิตัสพหาหวอินทะนามามหาภาวาอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสาสิโนมุทามานาธิกมมงสันปิงวะนังปุตตาลังปุตตะรัญจะาทิสังราชากูเวโรตัปปะสา,าสติยักคานังอาทิปติมหาราชายัาสิโส ุตตาปีตัสสะพะะโวอินทานามามหะพลาทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนาวันโตยาสาิโนอุทามานาอภิกรรมุภิคุณังสม,มิติงวะนางปุริมาทิสังทตัตตรัตโถทิทักขิเนนวิรุณหโกปัญชิเมนะปุวิปูวิรูปโคกุเวโรอ,อุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัน ทันทัทันละมานาอัตถังสุวเนกปิระวัทวเวเตสังมายาวิโนโทาสาอาคูวันจันนิกาทัสสถามายากูเวนทุเวเวนทูวิตูจะวิตูตตวสหัจันธนโนกามมเศโถจะกินนุมันทุ นิมันทุจะปะนาโทโอปะมันจะโอปะมันโยจะเทวะสูตโตจะมาตริจิตตะเสโนจะคันทะพนะโพนโรราชาชโนตสสะโโอ,อาคูปันจะสิโคเจวะติมฮาลูสุริยะวัดวัดชาสาเอเต กันเยจะราชาโนคันทัาสหะราชุภิโมทามานาอภิกรรมุงพิคุณนางสมิติวะนางอัตาคูนาภะสานาคาววสาลาสาหะตัดตัชดชะตากำพาลัตสัตตาราอาคูปายาคาสหะยาติภิยานุมายามุนา สัตรักษาจะอาคูนาคยายาสิโนเอราวันโนมหานาโคโซปาคาสามิติวันังเยนาครา,าเชิสหาสาหะราติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหาสยาเตวันามัจฉะปตตาจิตตราสุปนาอิติเตสะ นามังอาพะยันตถานาคาราชาะมาสิสุปันนาโตเขมะมะกาสิพุทโทสันหาหิวาจาหิปุปันปุปัวหยันตานาคาสุปันนาสะรานะนามสุกังสุพุทธังชิตาวาชิละหะเทนะสะมุุทังอสุรา ติตาพาตาโลวาสะวัตเซเตปิทิมันโตยะ it สัิโนกรากัญชามหาพิศสมาอาสุราธานะเวขสาเวปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุตีสหตันสตันจะหะริปุตตานังสเพเวโร านามกตาส,สันนายฮิตวาภริงเสนังราหุพักทะมุปาขามุงสัมโยธานิพัฒันเตพิคุนังสัมิติงพนังอาโปจัตเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตัธาขามุงวารุนาวารุนาเทวาโสโมจะอาสาัสาสหา เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสัิโนทเสตทัสทากายาสภพนานัตตวันิโนทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสัิโนโอทามันอภิกมุภิกุนางสมิติงวานังเวนทูจเทวาสหะรีจอาสมาจัตุเอยะมาจันทัดสูปะศิสาเทวาจัน ชามาโคปุรักิตาสุริยัตสูปัสินาปนิสาเทวาสุริยม,มาโคปุรักิตานักขิตภูตักขิตวาอาโคมันธาภะราหกะวัสุนังวาสาวเสตโสกโกปกขะปูรินทโท พระเเตพระสทกายาสพเพนนาตะวนิโนอิมันโตสุติมันโตวนาวันโตกระสาสิโนมทามวนาหิกามุมพิกุนังสามิติงวัังอะทาคูสหาภูเทวาชาระมักขิสิขาลิวะลิวะอาริฏฐากาจะโลชาจะอุมาปุกพะนิภาสิโนวารุณาสหธรรมาจะ อาจุตาจะอาเนสกาสูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวาเนสิโนเททะเสเตทะสะทากายาสะเพนะนัตวานิโนอิทิมโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสัจิโนโมทามานาภิกกามุงพิกขุนางสาวม,มิติงวนังสะมาณ มหาสมานานานมานุสามรนุสุตตมาหิตาปัทูสิกาอาคูอาคูไมโนปะทูสิกาอะถาโหหะระโยเทวาเยจะโรหิตะวาสินโนปะ,ป,ะปาระคขาปาระคขามหาปาระคขา,า,า,คาอาคูเทวายาสาินโนทัเเสเสเตทัสสศธากายาสพิน มานะตว,วันนี้โนอิทิมันโตสติมันโตว,วันนาวันโตยาสัตโนมุธามันะอภิกรมุลพีคุนังสังติสิงวานังสุกกากาลุมหาอารุณาอาคูเวขานะสาสหะโอทาตะไผยยาหาโมปามโมคาอาคูเทวาจิวิจักขนาสะทามันตา หาระคาชามิศก,กาจายาสาัิโนทะนะยังอาคาปะสุนโนโยทิสาอะภิวัตสติท้าเสเตท้าสัทธากายาสัพเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตว,วันนาวันโตยาสัิโนโมทามานะอันิกามุงพิคุนังสัมมิติงวันังเขมิยาตุสิตายามากัตทะ กาจายเสติโนลัมพ,พิตักกาละมะเสตทาชวตินามาจอาสาวานมมานนะนิมาระนิมาน,นละตะพิโนอาคูอาทาคูปราระ,ะนิมมิตาเท <c oughs> สัเตเทัสัทากายาสเัเพนานาตะวนัน,โนิโนทิมันโตสุติมันโตอนันมันโตยัสสิโนโมทา,า,าะมะนาอภิคมุงพิคุณังสัมมิติคุณัง เทเทเทวะกะนิกายาสะเพนะนตวนิโนนามันนะวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัตถิสาส,าสาหะปาวุฒะชาติมาคิรังโอตตินนะมะนาสะวังทัเขโมขะตรังนาคังจันทังวะอาสิตาติปัง สุภัมปะมะโตจะปุตตาอิธิมะโตสหะสนังกุมาโรติสโตติสโตตสโจะสโสปะคะสะนิติงวนังสหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติทะติปุปป,ปันโนชุชติมันโตภิสะมากาโยยะสะจินโนยสัสะจิ โสทเษถะอิสราอาคูปันปัตเจกะวะสะปัดติโนเตสันจะมัดสโตอาคาหาริโตปะวิปาริโตเตจสะสัพเพอ,อภิกันตาสินเทเทวสิสภามวเก มาราเสนาอภิกามิปัสกันหัสสะมันทิยังเอธะ,ะพันหัสะพันธะทะราเกนะพันธะมัตุโอสมันตาปาริวาริะมาโวมุนจิทะโกตินังอิติตัตทะมหาเสน,นกันหะเสนังอเปสัยปภนินา ตาระหมาหัจ,จสรังตตตวานะเพรระวังยถาปาวุโสสะโกมีโขธานายันโตสาวิชุโกปทาโสปจจุถะวติสังกุธโธอาศยังวสีตันจะสับหังอภินยยะวะวักิตวานะจักคุมา สโตอายันติกิสัทธาสาวกศาสนีระเตมาราเซนาอาภิกันตาเตวิชาาธาพิกาวาเตจตัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศัสสาสนามวิตาวิตาราเขหิปักกาุงเนสังโลมัมปิอิจยุสัพเพว,วิชิ ສະຫງການມະ a ຍາດດີດາຍະສັດຊິໂ